เอาละครับท่านผู้ชมครับน้ำ Fortune Mouse โอ้กลับมาเจอกันหนูอีกแล้วมา น้องหนูแล้ววะ เบ็ด30ไปนั่นแหละ50รอบเทอร์โบ นะเจอหนูกันหน่อยครับวันนี้ท่านผู้ชมครับนะสวัสดีกันด้วยพบกับสมายไลท์ สมายสล็อตท่านผู้ชม ขอชมกันหน่อยนะสำหรับเกมหนูนะท่านผู้ชมครับนะ ว่าหนูเราจะโดดหรือเปล่า รอบนี้พกทุนไว้นี่11,500นะท่านผู้ชมครับนะก็เป็นรอบก่อนที่ได้กันมา นะ รอบนี้ชมหนูกันหน่อยฮะ จังหวะดีๆมาแน่นอนสำหรับตัวแพงนะหนูของเรานะ ไหลไป โดดแล้วล่ะสวยตัวแพงมา ตัวแพงมา ตัวแพงหล่นลงมา โอ้โหได้ตัวกระโปงครับนะ360 บาท โอ้เสียดายครับนะอุตส่าห์ตัวแพงเขาไหลลงมา ไม่น่าเลยวะ ไหลไปครับนะเดี๋ยวเพิ่มเบ็ด50 บาทนะท่านผู้ชมครับนะดูกันอีก50หมุนโอเคโอ้เกือบ200ผมลืมนะ180 บาทวะ ไป เบ็ด50 บาท50รอบไปเลยครับวันนี้มีทุนกันแล้วก็จัดกันหน่อยโดดไหมไม่โดดวะ ไม่โดดครับ2รอบเลย ไม่โดดวะ ก่อนละกันนะ จังหวะดีๆนะมีแน่นอนเกมเนี้ย ไป ไหลไปก่อนแล้วกันนะ ยาวไป คุณทูนหัว โอ้โหไม่ได้เลยครับนะ ไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม50หมุนแล้วว่ะเฮียจะ50หมุนแล้วเหลือ 8,000 ว่ะ ให้ตายเหลือ300 บาทเพิ่งมาว่ะท่านผู้ชมปั่นมาตั้งนาน40กว่าหมุน โอ้โหเพิ่มเป็นเบ็ด60โอ้ไม่มีเบ็ด60ด้วยขึ้นเบ็ด100เลยว่ะท่านผู้ชมครับ อ่ะเอาชมกันหน่อยนะเบ็ด100 50หมุนนะ 5,000 ดูดิว่ามันจะแตกให้เราไหม นะ มีแน่นอนครับนะจังหวะนี้ ขอโดดทีนึงเหอะ โดดเบ็ด100นี่ก็แจ่มแล้วล่ะ เบ็ด100มา น้องหนูโอ้โหเยี่ยน้องหนูกู จังหวะเดียวเท่านั้นแหละขอจังหวะเดียวเนี่ย50หมุน มึงว่าวเฮียอะไรขนาดนี้เนี่ย40หมุนไปแล้วนะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเกินไปไหมโอเค ได้หน่อยก็ถือว่าได้มาหน่อยนะ 3,000 กลับคืนมา สวย แล้วมันก็โตครับหนูไป จัดไปอีกรอบ600 เบ็ด100ใครบอกว่าไม่ได้ครับนะรอตัวแพงโผล่มาอย่างเดียวแหละ ได้แน่นอนนะ 2,000 3,000 น่ะแต่ตัวนี้ตอนแม่มาแล้วเบ็ด100 เฮ้ย อย่าพึ่งแมวส้มแมวส้มแมวประทัด โถประทัดมา ได้มา 1,500 ท่านผู้ชม ก็ยังดี กลับมาเท่าทุนว่ะคุยเอ้ย โอ้โห กลับมาเท่าทุนครับนะคิดว่าไงอ่ะก็50รอบเบ็ด50ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวขอดูกันไปก่อนอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชม โอ้โหเบ็ด100แล้วว่ะ จังหวะนี้จังหวะเดียวครับท่านผู้ชมครับ ต้องรอลุ้นนะ30หมุนสุดท้ายว่ะ โอ้อุตส่าห์เบ็ด100เข้าแล้วแต่ได้เข้าไป 1,500 เอง นะ หยาบแล้วล่ะหยาบแล้วล่ะ ส้มมาครับส้มหล่น50 บาท โอ้โห ภาวนาความเกลือนี้ กลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วกู โอ้โหตัวแพงไอ้เหี้ย ตัวแพงเราไม่อยู่อะไรแถวนั้นวะ โดดแล้ว เป็น50 บาทครับท่านผู้ชมโดดแล้ว โดดมา ประทัดอีกแล้วครับ โอ้โห450 บาทครับท่านผู้ชม โอ้โห เวน พอครับ ได้แล้วพอ 1,000 ครับ พอแล้วกู ขออีกไม้หนึ่งไป ไปหนู เดี๋ยวผมปั่นเองดีกว่าผมว่าปั่นเองดีกว่านะท่านผู้ชมครับนะ ไปดูกันหน่อย เบ็ดไป โอ้โห รัวๆไหลยาวๆครับท่านผู้ชม ให้ตายเถอะ โอ้โห300 บาทให้ตาย ไป เบ็ด250นะท่านผู้ชม 1,500 ดูกันหน่อย พอแล้วไม้นี้ได้แล้วพอท่านผู้ชมเบ็ด250เฮ้ยอย่าเพิ่งไปกดพอนะท่านผู้ชมครับนะวันนี้โอ้โหเหี้ยได้กำไร 1,300 ก็ยังดีวะนะ เชี่ยพอครับท่านผู้ชมครับนะสำหรับวันนี้ Fortune Mouse พอแค่นี้แหละ ได้กำไรมานิดเดียวเดี๋ยวไปปล่อยเกมหน้าดีกว่าเกมนี้หนูพอครับนะขึ้นกำไรเท่านี้ก็ถือว่าดีแล้ว เดี๋ยวไปเจอเกมหน้าดีกว่าเกมนี้ยังไงฝากกันด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะยังไงฝากเป็นกำลังใจสมายสล็อตกันด้วยแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ